สอนศาสตร์เตรียมสอบ 65 ปรากฏการณ์ติวฟรีระดับประเทศ รวมติวเตอร์ชื่อดังไว้ในที่เดียว ครบทุกสนามสอบ ติวป.6 เตรียมสอบเข้าม.1
สวัสดีครับน้องๆครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศาสตร์นะครับวันนี้
Holidays คือเทศกาลพวกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ติวม.ต้น เตรียมสอบเข้าม.4
แรงเสียดทานที่ต้านมันต้านไม่ไหวครับ มันต้านได้แค่2
ในขณะที่ปัญญาเนี่ยจะมีอยู่2คำคือคำว่าสัมมาสังกัปปะ
ติวม.ปลายเตรียมสอบTCAS 65
ว่าเปอร์เซ็นต์ไทที่ 85 ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเส้นแบ่ง
เป็นสูตรที่ออกข้อสอบเยอะมาก
จะไปรวมๆกันอยู่ที่ section อื่นๆ อย่างเช่น
ติวฟรีกับรายการสอนศาสตร์ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องทรูปลูกปัญญา และติวย้อนหลังได้ทุกช่องทางของทรูปลูกปัญญา สอนศาสตร์เติมความมั่นใจได้ทุกสนามสอบ